เดี๋ยวนี่ค่ะนะคะ แล้วก็จะมาเสนอตอนเอลซ่ากับบาร์บี้นะคะ จะไปซื้อเค้กก็มารับชมกันเลย เฮ้ยฉันไปซื้อเค้กดีกว่าพรุ่งนี้ฉันจะได้เอ่ม ไปซื้อเค้กกิน ตอนนี้ฉันเอ่ม จะ ฉันนอนดีกว่า พวกลูกๆนอนได้แล้วนะครับค่ะคุณน้า ชุบ นอนดีกว่าพรุ่งนี้จะได้ตื่นเร็วๆอุ๊ยโทษที ชุบ โอ้เตียงของฉันเลย ชุบ โอ้ เอ็กเอ็กเอ็กเฮ้ยนี่แกมันแปลกมองคนแล้วนะเธอต้องไปไปรีบอาบน้ำนะ อ่ะ โอ้ยไปอาบน้ำเสร็จเราไปซื้อเค้กดีกว่าไปบอกพวกเด็กๆเด็กๆจ้าได้เวลาไปซื้อเค้กแล้วนะจ๊ะ อยู่บ้านสองคนได้ไหม ได้ค่ะได้ครับคุณน้า เอิมเดี๋ยว เดี๋ยวแม่กับคุณน้าไปซื้อเค้กก่อนนะ ค่ะครับ ซื้อเค้กชิปมีเค้กสตรอเบอรี่ขายไหมคะกับมีเค้กแอปเปิลขายไหมคะ อ๋อมีครับเลือกเลยครับ เฮ้ยเอาเค้กสตรอเบอรี่ไหมเออเอาเค้กสตรอเบอรี่กับเค้กแอปเปิลค่ะ อ๋อได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผมเอาให้ครับนี่ครับของคุณนี่ครับของคุณ อ่ายี่สามสิบบาทครับจุบ ห้าบาทครับทอนห้าบาท เด็กๆจ้าแม่กับคุณน้าไปซื้อเค้กมาแล้วขอบคุณครับขอบคุณค่ะคุณน้าโอ้ไม่เป็นไรจ้ะ อืมไปกินข้าวได้แล้วนะ โอ้อยากกินเค้กก่อนอ่ะอืมได้สิทำไมเหรอ อุ๊ยเดี๋ยวนั่งก่อนดีกว่าอุ๊ย นั่งรอบาร์บี้ก่อนดีกว่าโธ่ อึ๊บชึบ ชึบอ้าวฉันผิดผิดผิด ชึบ ชึบ ให้เด็กๆจะได้เวลากินเค้กแล้วนะค่ะ ชึบงามงามงาม อุ้ยขอโทษชิบชิบอุ้ยเจ็บเจ็บ ชิบ อุ้ยฉันชอบล้มตลอดเลยเนี่ยโอ้ย โอ้ยนั่งได้คนเดียวหรือเปล่าเนี่ย สงสัยนั่งได้คนเดียวแหละนะ สำหรับวันนี้ลากันไปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ กดเลย